ไม่ต้องการให้โชว์ป้ายเซลล์แบบนี้นะครับ ในส่วนของตัว woocommerce เนาะธีม Flatsome นะครับทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ พอดีมีเพื่อนๆนะครับในคอร์สของเราเนาะที่เข้ามาเรียนในธีม Flatsome นะครับ ก็คือจะเป็นคอร์สนี้นะครับ โอ เค ดี ดอท คอม เนาะแล้วก็ไปที่คอร์สนะครับ อันนี้นะครับ คอร์สนี้นะครับถามมานะว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเราต้องการเอาป้ายที่ลดราคาออกนะครับ จะทำยังไงเนาะผมก็จะทำให้ดูนะครับ ใครที่สนใจคอร์สนะครับ ก็สามารถเข้ามาซื้อที่นี่ได้นะครับ หรือว่าจะเหมารวมทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคอร์สนะครับ ตอนนี้ก็มีลดราคาอยู่เนาะเหลือแค่ แปดพันเก้าร้อย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในส่วนของธีม Flatsome นะครับ ในกรณีที่เราต้องการเอาตัวเซลล์ตรงนี้ออกนะ ถ้าเป็น Elementor นะครับ สามารถเลือกได้นะว่าจะใส่ไม่ใส่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นธีม Flatsome นะครับ ก็มีวิธีการนะครับ ให้เรากด เอฟ สิบสอง นะครับ ก็เปลี่ยนในส่วนตัว ซี เอส เอส ไปเลยแล้วกันเนาะ ก็ง่ายสุดนะครับ ก็คลิกที่ตรง Element นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราไปเลือกนะครับ ตรงลูกศรตรงนี้นะ แล้วก็ให้เขาเป็นสีฟ้าๆนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็เอาไปวางนะครับ ให้ไปชี้ในส่วนของตัวอันที่เราต้องการจะเอาออกเนาะ ตรงนี้ป้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปเลยนะครับหนึ่งทีเนาะ จากนั้นนะครับเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราไปคลิกบวกตรงนี้นะครับ New Style นะครับ กดไปเลยนะครับหนึ่งทีนะ เขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการคลิกไปนะครับ แล้วก็พิมพ์เพิ่มคำว่า display นะครับ display นะ แล้วก็เลือกเป็น none นะครับ แบบนี้ เขาก็จะแสดงให้ดูนะว่าป้ายตอนนี้มันหายไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับ copy นะครับ ตรงนี้ ซี เอส เอส ที่เราเพิ่งสร้างมานะครับ คัดลอกเนาะ กด Ctrl C ไปนะครับ แล้วก็ไปที่ธีม Flatsome ของเรานะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็ไปในส่วนของตัว Flatsome นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Advanced นะครับ จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ให้เราเลือกไปที่ Custom ซี เอส เอส นะครับ แล้วก็ All Scene นะ ตรงนี้นะครับ All Screen นะ แล้วก็กดวางไปเลยนะครับ แบบนี้เนาะ จากนั้นนะครับให้เราทำการกด Save ไปนะครับ แบบนี้ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ในการปรับเปลี่ยน ซี เอส เอส เนาะ ก็ปิดไปนะครับ ทำการ อ๋อ เราต้องเอาไปแปะก่อนเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ลอง refresh ดูนะครับ คราวนี้ก็จะไม่มีในส่วนของตัวเอ่อที่เป็นแท็กลดราคาแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยก็เอาไปลองใช้กันดูได้นะครับ ใครที่ ใช้ธีม Flatsome อยู่นะครับ แล้วก็ ลงเรียนในคอร์สนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามเนาะที่ถามมานะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่จะลบออกนะครับ ง่ายๆเนาะ เวลาที่เราต้องการเพิ่มเติมให้เขามีเหมือนเดิมนะครับ ก็ อันนี้ ลบอันนี้ออกนะครับ เท่านั้นเองนะ กด save ไปนะครับ แล้วก็ refresh ดูนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวป้ายลดราคาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ หวังว่าจะทำกันได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะ ก็สอบถามมาได้นะครับ หรือว่าใครจะไปอุดหนุนคอร์สนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้มีโปรอยู่เนาะ เรียนทุกคอร์สเลยนะครับ ประมาณ สิบเก้า คอร์สนะครับ ซื้อไปให้บริษัท เป็นคลังความรู้นะ เป็น knowledge management ของบริษัทก็ได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ